สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับการเรียนออนไลน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมคสามสองสองศูนย์สามในระดับชั้นม ห้า นะครับวันนี้ก็มาเรียนในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะกันต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนจะต้องบอกสมบัติของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะได้ สามารถทำจำนวนเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ ตระหนักถึงการนำสมบัติของเลขยกกำลังไปใช้ ก่อนอื่นเรามาทบทวนโดยการเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม กันก่อนเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ารากที่สี่ ของ a กำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกใช่ไหมครับ คูณกับรากที่เก้าของ a กำลังลบสามนะครับ แล้วก็หารด้วยรากที่สองของ a กำลังลบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ นักเรียนสังเกตว่า อ่า มันเป็น square root แล้วก็มีเลข อ่า ชี้กำลังที่เป็นซ้อนกันที่เป็นเศษส่วนด้วย ก็คือเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเองนะครับ อย่างนี้เนี่ยนักเรียนครูแนะนำว่าให้นักเรียนนั้นเปลี่ยนนะครับเลขชี้กำลังให้ อ่า เปลี่ยนจากรากที่ n เช่นรากที่สี่ รากที่เก้า อะไรอย่างนี้นะครับ ให้เป็นเลขยกกำลังนะครับ ที่มีเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นจำนวนตรรกยะหรือเป็นเศษส่วนนะครับ ยกตัวอย่างรากที่สี่ ก็คือจะได้เป็น a กำลังสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วทั้งหมดนี้นะครับ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ ตัวที่สอง ก็คือรากที่เก้านะครับ มันเป็น a กำลังลบสามอยู่ก็กลายเป็นทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ รากที่สองของลบเจ็ดของ a กำลังลบเจ็ดนะครับ ก็คือ ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกถูกไหมอ่า ทีนี้เราก็จะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยนะครับของแต่ละตัวนะครับที่มันซ้อนๆกันมาคูณกันนะครับ นักเรียนสังเกตว่า a กำลังสามนะครับ ถ้าเอาไปคูณกับเศษหนึ่งส่วนหกมันจะตัดกันได้นะครับ ได้สองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวแรกนะครับเป็น a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน แปดถูกไหมครับ เพราะสี่คูณสองเป็นแปด ต่อไปตัวที่สอง สามกับเก้าตัดกันได้นะครับ ก็จะ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนี้ตัดกับใครไม่ได้เลยใช่ไหม เจ็ด สอง หก เนี่ยตัดไม่ได้เลยนะครับ จึงได้เป็น a ยกกำลังลบเจ็ดส่วนสิบสองนะครับ อ่ะ ทีนี้ พอขั้นต่อไปนะครับ นักเรียนก็ จะมาหานะครับ ว่าจะเป็นยังไงถูกถูกไหมครับ เพราะนั้นมันอยู่ในรูปของการคูณการหารกันของเลขยกกำลังที่ฐานมันเท่ากันนะครับ ก็คือ a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองก็สามารถที่จะเอามา เลขชี้กำลังเอามาบวกกันได้นะครับ ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนแปดนะครับ คูณกับ ก็คือบวกใช่ไหมฐานเหมือนกันคูณกันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกอ่ะได้เป็นอย่างนี้นะครับ บวกกับลบหนึ่งส่วนสามนะครับ แล้วก็ a ยกกำลังลบเจ็ดส่วนสิบสองแล้วก็ตบขึ้นไปข้างบนเป็นบวก นะครับ แบบนี้ นักเรียนก็จะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น จะทำส่วนให้เป็นอะไรแปด สาม สิบสองก็น่าจะเป็นยี่สิบสี่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราทำแปดให้เป็นยี่สิบสี่เอาอะไรคูณสามนะครับ ก็เป็นสามส่วนยี่สิบสี่นะครับอ่ะ ทำสามให้เป็นยี่สิบสี่ก็เอาแปดคูณ แล้วก็ทำเจ็ดอ่าทำสิบสองให้เป็นยี่สิบสี่ก็เอาสองคูณนะครับ ก็จะได้เป็นสอง เจ็ด สิบสี่นะครับ โอเค อ่ะก็จะได้มาประมาณนี้ นะครับ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังอะไรครับ สามลบแปดติดลบห้านะครับ ติดลบห้าลบห้าบวกสิบสี่ได้ได้เก้านะครับเก้าส่วนยี่สิบสี่ก็คือเอาสามตัดได้ได้เป็นสามส่วนแปดถูกไหม นักเรียนอาจจะตอบเป็นรากที่ แปดนะครับของ a กำลังสามก็ได้ นะครับ ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับในข้อต่อไปนะครับในข้อนี้อ่านักเรียนก็จะสังเกตว่ามันมีรากที่ซ้อนๆกันเยอะแยะเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูแนะนำนักเรียนอย่างนี้นะครับว่าให้ ให้นักเรียนใช้ปากกาหลายๆสีเนาะ รากที่สิบสามนะครับรากที่สิบสามก็ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสิบสามใช่ไหมครับ อ่า แต่ตัวนอกสุดเนี่ยคือทั้งหมดยกกำลังสิบสอง นะครับอ่าต่อไป ตัวในรากที่สิบสามก็จะเป็น x กำลังสาม y กำลังสองแล้วก็ z นะครับอันนี้ก็คือยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสิบสามนะครับยุบตัวถัดไปนะครับตัวถัดไปอันนี้เป็นรากที่สามเนาะ นะครับอาครูขอใช้ปากกาอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีฟ้าละกัน นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นรากที่สามนะครับรากที่สามก็จะมีใครบ้างก็จะมี x y z นะครับ x y z ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม นะครับ โอเคต่อไปขอใช้สีเขียวนะครับอันนี้จะเป็นรากที่เท่าไหร่ครับ จะเป็นรากที่สี่นะครับ ก็ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ไปนะครับ ก็จะมีเลข x กำลังลบหนึ่ง y กำลังลบสอง แล้วก็ z กำลังลบสามนะครับ อ่ะ นักเรียนก็ค่อยๆยุบเข้ามานะครับ ค่อยๆยุบเข้ามา เริ่มแรกนะครับ เราก็เอา สิบสอง เนี่ยมาคูณกับหนึ่งส่วนสิบสาม ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เป็น อ่า ตัวข้างในนี้ขอเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ สิบสอง กับ สิบสาม หนึ่งส่วนสิบสาม เนี่ยคูณกันได้ สิบสอง ส่วน สิบสาม นะครับ อ่ะ ตัวเข้า ตัวข้างในเราก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ เขียนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใช้ปากกาหลายๆสีเราก็จะไม่ค่อยงงเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนักเรียนก็เอาอะไรคูณอะไรครับ ก็เอา สิบสองส่วนสิบสาม คูณกับหนึ่งส่วนสาม ซึ่งเรียนสังเกตว่า มันทำไม มันตัดกันได้ใช่ไหมครับ สาม สามารถตัดกับ สิบสอง ได้ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับว่า ไอ้ตัวสีแดงเนี่ยมันทั้งหมดยกกำลังอะไร มันทั้งหมดยกกำลัง สิบสองส่วนสิบสาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา สิบสองส่วนสิบสาม เนี่ยนะครับ ไปคูณกับไอ้ตัวสีแดงตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น x กำลังสาม คูณกับ สิบสองส่วนสิบสาม นะครับ ก็จะได้เป็น สิบสอง นะครับ สิบสอง สาม จะเป็น สามสิบหก นะครับ ส่วน สิบสาม y ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วน สิบสาม z ก็จะเป็น สิบสอง ส่วน สิบสาม นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วสีฟ้า x y z เขียนได้เหมือนเดิม แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังก็คือเอาตัวนี้ตัดกันนะครับ เป็น สี่ ส่วน สิบสาม เนาะ แล้วก็สีเขียวเราก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ เขียนเหมือนเดิมไปก่อน ประมาณนี้ นะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปสีแดงมันเรียบร้อยไปแล้ว เราเขียนเหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว ยี่สิบสี่ ส่วน สิบสาม แล้วก็ z ยกกำลัง สิบสอง ส่วน สิบสาม นะครับ ทีนี้เป็นสีฟ้าบ้าง สีฟ้าสามตัวนี้ก็คือต้องยกกำลังอะไร สี่ ส่วน สิบสาม เนาะนะครับ แล้วก็สีเขียวก็ต้องเอาคูณกัน ปรากฏว่า สี่ กับ สี่ ตัดกันได้นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง ส่วน สิบสาม เพราะฉะนั้นสีเขียวเราก็จะได้แล้วนะครับว่ามันก็จะเป็น x นะครับ x ที่ยกกำลังอะไรบ้าง ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ก็จะเป็นลบอะไรครับ ลบหนึ่ง ส่วน สิบสาม นะครับ y ยกกำลังลบสอง ส่วน สิบสาม แล้วก็ z ยกกำลังลบสาม นะครับ ส่วน สิบสาม ตั้งใจดูหน่อยนะ พอดีที่ไม่พอนะครับ อ่ะ โอเค เราก็มาดูต่อนะครับ x มีสามตัวนะครับ ก็จะเป็น x ยกกำลังอะไรครับ สามสิบหก นะครับ สามสิบหก บวกกับสี่ เป็นเท่าไหร่ สี่สิบ นะครับ ลบกับหนึ่ง ก็เหลือ สามสิบเก้า ส่วนสิบสาม นะครับ ต่อไป y บ้าง ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ บวกสี่ เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ลบ ลบใคร ลบสอง เหลือ ยี่สิบหก นะครับ และตัวสุดท้ายคือ z นะครับ สิบสอง ครับ สิบสอง บวกสี่ เป็น สิบหก ครับ สิบหก ลบสาม นะครับ สิบหก ลบสาม เหลืออะไร เหลือ สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดกันให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ตัดกันได้ก็จะเป็น x ยกกำลัง สาม y กำลัง สอง และ z กำลัง หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ ก็ไปดูทบทวนกันมานะครับ